หอยเชอรี่หอยธรรมดา
สวัสดีจ้า วันนี้ฝนพากินส้มตำอีกแล้วจ้าเป็นตำปลา กะฝนก็มีกุ้งน้อยนะจ๊ะกุ้งน้อยขัวแล้วกะหอยต้มพร้อมซื้อมาแล้วจ้ะบ่ได้งมเอง <laughs> บ่กล้าลงน้ำจ้ะย่านอีปิงแล้วก็มีอ่า ปีกไก่ทอดกับไก่ป๊อปของของอ่าลูกชายจ้ะ เพิ่นบ่ได้มากินเดี๋ยวเพิ่นได้มากินทีหลังนะขออนุญาตใจกินส้มตำน้ำฝน ตำป่านะจ๊ะมาแม่กินอ่าตำป่าจ้ะ พี่เพนพี่ไก่ ทุกคนนะจ๊ะแล้วก็แม่แป๋วนะจ๊ะเพิ่นอ่าอยากให้เอิ้นนำแม่แป๋วกินตำป่าจ้ะฝนขออนุญาต อืม ได้อยู่จ้ะได้อยู่ <laughs> ลูกไส้ล่ะฝัดดีทั้งหลัง แนวๆอยู่ อาจจะกุ้งขั่วกุ้งคั่วเกลือ กุ้งน้อย รถเพิ่นมาขายจ้ะได้ซื้อเอา บ่ได้ไปตลาดก็ซื้อจั่งซี้ล่ะเนาะ <laughs> เอามือซะละบัดเนี่ย มาจ้ะ หืม มื้อนี้บ่กินข้าวจ้ะ แข้ง มาแข้งอยู่บ้านนะจ๊ะ ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ดกคัก เปากินกุ้งไหมลูก ฮะ จะได้แกะให้ เอาไหม
กิน
ไม่กิน <laughs> กุ้งมันตัวน้อย <laughs> ตอนเพิ่นซื้อเพิ่นถามว่ากุ้งตัวเล็กๆซื้อมาทำไมวะจ๊ะ <laughs> สดหอยกันนะหอยเชอรี่
หอยเชอรี่หอยธรรมดา
แผงเปาใกล้หายแล้วนะจ้ะ มื้อเช้านี้พอพลังหายอยู่ แผลตื้นขึ้นมาแล้วจ้ะ หอยขม จิ้มหอยแล้วบ่กินตำส้มแล้วบัดเนี่ย อืม มาจ้าจ้า พี่รัฐพี่อาชียุพุนได้กินบ่นี่หอยต้ม หอยขมหอย หอยอิหยังก็เอิ้น หอยขมมันแล้วจ้ะเนาะ โอ้ยหอยจุ๊บ ฝนลืมซื้อมัน บักแข้ง อายุ กินเพื่อนหน่อย
ไม่เดี๋ยวข่าว
ไม่ได้เอาข้าวมา พี่วินตื่นมาพอดี พี่วินกินข้าว กินไก่กับส้มตำไหม
ไม่ถึงข้าวก็อยากกินกับไก่อะ
อืมเอาข้าวกินกับไก่ เดี๋ยวน้าไปเอาให้ เดี๋ยวย่างไปเอาอันข้าวเหนียวมาให้ ให้คนน้อยกัน คนน้อยกินข้าวเหนียวกับไก่ หมูยอจ้ะ ฝนบ่ได้ตำเองนะจ้ะส้มตำฝนลืมบอก บ่ได้ไปตลาดจ้ะบ่ได้บ่ บ่มีบักฮุง เหมือนคนน้อยจิ้มตำบักหุ่ง ฝนสั่งมาสองครก ครกหนึ่งเผ็ดจ้ะ ห้าเม็ดแต่บ่เผ็ดดอก ครกหนึ่งสองเม็ด ไม่เผ็ดเลย เผ็ดไหม หืม น้ำ ไม่เผ็ดเลย อังปาบอกไม่เผ็ดเลย กุ้งฝอยจ้ะ กุ้งฝอยขั่ว ใส่มือแล้วบัดนี้ ผลขาว ขอโทษนะจ้าวางหอยเสียงดัง ฝนมักโหระพาเนาะ มันหอมดี กินกับส้มตำ กุ้งน้อยนี่ฝนซื้อไว้สองโลพุ่นเลยจ้ะ แล้วฝนก็ อ่า จะบ่ได้แกะจะล้าง ล้างตัดหัวมัน ตัดหม้องแหลมๆมันนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ห้องฟรีซไว้ เฮ็ดเป็นแบบสุดๆอะจ้ะ แบบเทื่อนึงกินส่ำใดประมาณนี้แล้วฝนก็ ใส่ถุง สุดๆไว้ มันต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะจ้ะ <laughs> บ่ได้ไปตลาด <laughs> ตัวเล็กก็ต้องกิน ตัวน้อยก็แซ่บคือกันจ้ะ อืม มะเขือเทศ ไปจิ้มหอยจูบละม่วน สาเหตุที่เพิ่นเอิ้นหอยจูบนี่คือว่า เวลาเราไปแกงมันได้จูบเนาะจ้ะ ภาคกลางบางคนที่บ่รู้ อืม อั่งเปา อั่งเปาเฮ็ดให้เฮ็ดให้เบิ่ง ผู้ลางคนก็สิบ่รู้จักนะจ๊ะภาคกลางว่าทำไมต้องเอิ้นหอยจูบ เวลาแบบเอาไปแกงตัดตูดนะคะแล้วก็ดูดมัน <laughs> เอิ้นหอยจูบ ผักปลอดสารพิษหมดเลยจ้ะนะเก็บอยู่สวนเบิดเลย บ่มีผักตลาด อืม ประตูเปิดเอง
ปิดให้สนิท ปิดให้มันสนิท
ประตูหอเปิดเองจ้ะ <laughs> น่ากลัว
เดี๋ยวก็มา ก็ต้องเลิก
คนน้อยลงมากินน้ำละ เพิ่นมีอ่าปีกไก่ทอดกับไก่ป๊อปจ้ะ หอยเชอรี่น่าบักไง บ่เผ็ดจ้ะ อะไร นะไม่ได้ยกโต๊ะมาให้นะ
เท่าไหร่
เก้าอี้ เก้าอี้ถ้านั่งสูงๆก็ได้กินง่ายหน่อยนึง ยืนเลยเหรอ <laughs> ติดมือ
อืมอืมอืม
ชื่อหน่อย บ่เผ็ดกับตักบักตอนบักฮุ่งเนี่ยเออตอนบักพริกจ้ะ สดรส
มีขยะไหม
อืม เอาไหม อืม
ก็กินหนังไก่ไม่ได้ มันมันเคี้ยวยากมันติดคอ
อืม เพิ่นว่าหยำหนังไก่แล้วมันติดคอ
แต่เนื้อไก่ทอด
มาแล้วจะสดตำบักหุ่งกับฝน เอิ้นอีกก่อน ตำบักหุ่งครกหนึ่งกินสิเบิดผู้เดียวจ้ะ เอามานี่นะแกะให้ เอา มันบ่กินตัวน้อยจ้ะแต่ตัวใหญ่สู้ตาย <laughs> โนมีตัวใหญ่ขายมีอยู่ไซส์เดียว ผู้ใดถามหาน้องอั่งเปานะจ๊ะบ่ค่อยได้ให้ออกกล้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์นึงให้ออกจักเทื่อสองเทื่อนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาเจ้าจะปิดคอมเมนต์ฝนเบิด อาจจะได้เห็นหน้าลูกอยู่จ้ะ มีคนถามหาหลายอยู่ <laughs> กินหอยจนเบิดละฝน เป็นช้างซะบ่เหรอกินหอยหลาย <laughs> นั่งยืดตัวก็บ่เห็นหัวนะจ๊ะ นั่งแบบคือจั่งคนขี้คร้านนั่งหย่อนๆ ส้มตำออกเค็มจักหน่อยแต่ก็แซ่บอยู่จ้ะ เดี๋ยวฝนจะได้ไปก่อนนะจ๊ะฝนเบิ่งอ่ากินลืมเวลา กินลืมเวลาเลยจ้ะ เวลากับแลนเร็วคักหรือมันจะของแซ่บคักบุกับว่าจัก <laughs>
ได้คาย
ได้อีกแล้ว กินหนังไม่แล้วเหรอ
เหนียว
หนังไก่มันเหนียว อืม เอาฝนกับลูกซ้ายไปก่อนนะจ๊ะ เวลากันเลยไปค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณที่เขามาชมคลิปนะขอบคุณที่เขามาทักทายนะจ๊ะขอบคุณที่เขียนคอมเมนต์เขามาคุยน้ำฝนขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้พร้อมนะจ๊ะ หลายคนน่ะพิมพ์เข้ามาว่าติดตามแต่โดนแล้วแต่ก็ อ่าคอมเมนต์เป็นครั้งแรกสันนะจ๊ะฝนก็ดีใจที่อยากคุยน้ำฝนเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาหาใหม่จ้ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ คนน้อยคนน้อยสวัสดีกับบ๊ายบายอยู่ข้างๆขอบคุณค่ะ